เดือดพิกัดรุ่นเฮฟวีเวทโจชัวไวเดอร์อาจได้แค่ร่วมรายการโดยที่ไม่ได้ชกกัน โดยล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยออกมาว่า anthony joshua กับทางดิออนเทไวเดอร์จะขึ้นชกในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ที่ซาอุดิอาระเบีย แต่พวกเขาจะไม่ได้ชกกันสำหรับข่าวนี้ได้เปิดเผยว่า anthony joshua นั้นถูกจัดให้ชกกับออตโตวอริน ส่วนทางดิออนเทไวเดอร์ถูกจัดให้ชกกับโจเซฟปาร์เกอร์ในการชกในรายการเดียวกันเดิมทีนั้นมีข่าวออกมาว่าในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ anthony joshua จะชกกับทางดิออนเทไวเดอร์ซึ่งเป็นคู่ประกอบรายการของไฟระหว่างไทสันฟิลลี่กับทางโอเล็กซานเดอร์อูซิสแต่ดูเหมือนไฟดังกล่าวจะถูกเลื่อนแผนไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าเพราะทางไทสันฟิลลี่ได้รับความเสียหายจากไฟการชกกับทางฟรานซิสเอนกานูมากเกินไปที่คาดเอาไว้และในเวลานี้ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองเดือนแล้วแต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นครั้งแรกนับจากปี สองพันสิบหก ที่ทาง anthony joshua ขึ้นชกสามไฟในปีเดียวส่วนทางดิออนเทไวเดอร์ถ้าไฟนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นการชกไฟแรกและไฟเดียวของเขาในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง